และก็มีลูกค้าหลายคนทักเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องคีย์บอร์ด
เกี่ยว
สอง ตัวเนี้ย ระหว่าง NUBWO เอ็น เค ห้าหก กับ NUBWO เอ็น เค ห้าสองมันต่างกันยังไงเริ่มที่
มัน เริ่ม
body ห้าหกเชื่อมต่อผ่านสายหัว
หก
ยู เอส บี ขาตั้งเนี่ยปรับได้
สี่
สอง ระดับ ส่วนของ NUBWO เอ็น เค ห้าสองเชื่อมต่อเหมือนกันขาตั้งเนี่ยปรับได้แค่ระดับฟังเสียงพิมพ์
เชื่อม เดียว
และก็ใช่ที่ว่า สอง ตัวนี้มีปุ่ม knob เหมือนกันการทำงานก็เหมือนกันเพิ่มลดเปิดปิดเสียงสำหรับ
การ เพิ่ม
เอ็น เค ห้าสองมีปุ่ม
สอง
Play Pause Forward Backward ส่วนเจ้า
เพลง
เอ็น เค ห้าหก เนี่ยไม่ในส่วนโหมดไฟทั้ง
มี
สอง ตัวเนี่ยมีโหมดเปิดปิดกระพริบเหมือนกันแต่โหมดไฟโหมดหนึ่งที่
แต่
เอ็น เค ห้าสอง ไม่มีแต่ ห้าหก มีคือโหมดกระพริบตามการกด
คือ
เอ็น เค ห้าสอง เนี่ยจะมีเปิดปิดแล้วก็กระพริบ beating แค่นั้น ปรับเพิ่มลดระดับแสงก็คือมีเหมือนกันส่วนตัวนะคิดว่าการจัดเรียงฟอนต์ของ
กัน
Keycap อะคล้ายๆถ้าให้แนะนำใครอยากได้เสียงเงียบกว่าก็
กัน ใคร
เอ็น เค ห้าใครอยากได้เสียงดังกว่าก็
สอง
เอ็น เค ห้าหกก็เลือกตามดีไซน์ที่ชอบได้เลยใครอยากให้เทียบตัวไหนคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ
แล้ว ใคร
HUSKSHOP